สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะมีข่าวสารใหม่ๆและข่าวดีมาฝากแฟนๆและคุณผู้ชมทางบ้าน อีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้นะครับ ก็จะมีการอัปเดตคะแนน และข่าวดีที่สุดก็คือคอนเสิร์ตกลุ่มปิด สุปรียามหาลาภใน EP ที่ 3 และในอีกหลายๆเรื่องราว ที่แฟนๆจะต้องไม่พลาดในคลิปนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวดีสำหรับวันนี้กันเลยนะครับสำหรับในวันนี้ในเวลา 20:30 น.น้องต้นข้าวและทีมงาน ก็จะมีคิวงานการแสดงในงานโตโยต้าเดย์เฮถึงถิ่น by โตโยต้ากาญจนบุรี ณ ตลาดนัดสามแยกไฟแดง อำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี และจะมีช่องทางในการไลฟ์สด คอนเสิร์ตต้นข้าวสุปรียาอีกด้วยนะครับ อย่าลืมตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวและทีมงานกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ เริ่มนับถอยหลังกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดในรอบปี และจะเป็นครั้งสำคัญของ FC แฟนคลับจะต้องไม่พลาด ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวผลงานเพลงแรก อย่างเป็นทางการของน้องต้นข้าว ที่หลายท่านนะครับ ก็ต่างให้ความสำคัญและให้ความสนใจสำหรับในตอนนี้ในสุปรียามหาลาภ EP ที่ 3 และใน EP นี้มีความสำคัญอย่างไร อย่างที่น้องต้นข้าวเคยได้บอกก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือ จะมีแขกรับเชิญมาใน EP นี้ และจะเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นพ่อก๊อฟแม่ไอ ซึ่งจะได้พูดคุยกันแบบเจาะลึก และมาทำความรู้จักแบบใกล้ชิด และพิเศษสุดที่หลายท่านต่างรอคอยก็คือน้องต้นข้าวจะปล่อยผลงานเพลงแรก ซิงเกิลเพลงแรกอย่างเป็นทางการ เพื่อแทนการขอบคุณ FC แฟนเพลงของน้องต้นข้าว และผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็ต่างรอคอย และอยากชมผลงานเพลงแรกของน้องต้นข้าวอยู่อย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับการตั้งความหวังว่าเพลงดังกล่าวจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ ว่ายอดคุณผู้ชมจะหลักล้านหรือไม่นะครับ โดยน้องต้นข้าวและครูนิวไม่ได้ตั้งความหวังตรงจุดนั้น แต่อยากให้เพลงนี้นะครับ แทนการขอบคุณสำหรับ FC แฟนคลับที่คอยสนับสนุนและติดตามผลงานของน้องต้นข้าวตลอดเรื่อยมานะครับ เพราะ FC แฟนคลับ ก็มีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของลูกสาวต้นข้าว เพราะฉะนั้นบทเพลงนี้ จุดประสงค์หลักก็คือจะทำเพื่อแทนการขอบคุณ ความรัก ความเอ็นดู จากใจแฟนเพลง ผ่านบทเพลงอันไพเราะของลูกสาวต้นข้าว ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้ รับชมพร้อมกันทั่วโลกได้เลยนะครับ และสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาที่หลายท่านนะครับ อาจจะยังไม่ทราบว่าเป็นวันสำคัญอะไร โดยล่าสุดนะครับ น้องต้นข้าวได้เผยให้เห็นโมเมนต์ความน่ารัก ในการอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับครูโอ และคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะสงสัยว่าครูโอเป็นใคร ครูโอก็คือ ครูที่คอยดูแลน้องต้นข้าวและน่ารักมากๆ คอยดูแลลูกศิษย์คอยดูแลในการแต่งหน้าทำผมให้กับลูกศิษย์อีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นที่รักของลูกศิษย์มากเลยทีเดียว โดยล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของครูโอ น้องต้นข้าวก็มีเซอร์ไพรส์ฉลองกันแบบเล็กๆ เซอร์ไพรส์ด้วยเค้กวันเกิด พร้อมกับอวยพรให้กับครูโอ อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ครูโอ มีความสุข สมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ไหลมาเทมา ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไป รักและเอ็นดู ลูกศิษย์และลูกสาวต้นข้าว แบบนี้ไปนานๆ และนี่ก็คือภาพความน่ารักของบุคคลสำคัญเบื้องหลัง ที่น้องต้นข้าวได้พูดถึงเป็นประจำว่าครูโอ คนนี้ก็คอยดูแลในเรื่องการแต่งหน้าทำผมให้กับน้องต้นข้าว และนี่ก็คือภาพความน่ารักล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และเข้ามาสู่ช่วงเวลาที่หลายท่านต้องรอคอยสำหรับการอัปเดตผลคะแนน 2 กิจกรรมไม่ว่าจะเป็น Thailand Top Vote 2025 และไทยรัฐอวอร์ด 2025 ไทยรัฐที่สุดแห่งปี และสำหรับอันดับและผลคะแนนในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยนะครับสำหรับแคมเปญแรกของช่อง 9 อสมท ใน Thailand Top Vote 2025 ในสาขาที่หลายท่านนะครับ ต่างให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้ก็คือ ในสาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี โดยจะมีทั้ง 5 ศิลปิน ให้คุณผู้ชมร่วมกันโหวตไม่ว่าจะเป็น C1 ไรอันกันบัณฑิต C2 ก้านตองทุ่งเงิน C3 นันอนันต์ C4 เมธิชา และ C5 ต้นข้าวสุปรียา และสำหรับณเวลานี้ ในวันที่ 11 ธันวาคม ปี 2568 นี้ เพื่อเฟ้นหาสำหรับศิลปินลูกทุ่ง ยกย่องศิลปินลูกทุ่ง ที่มีผลงานเพลงโดดเด่นในปี 2568 ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งภาคกลาง ภาคใต้ หรือลูกทุ่งอีสาน หมอลำ ที่มีผลงานที่เป็นประจักษ์ และมีฐาน FC แฟนคลับอย่างเหนียวแน่น และสำหรับการอัปเดตในวันนี้เป็นที่น่าจับตามอง เพราะอันดับได้เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับ 5 C3 นันอนันต์ อันดับ 4 C2 ก้านตองทุ่งเงิน อันดับ 3 C4 เมธิชา อันดับ 2 C1 ไรอันการประดิษฐ์ และอันดับ 1 ประจำวันที่ 11 ธันวาคม นั่นก็คือ 45 ต้นข้าวสุปรียา และสำหรับอันดับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และสามารถร่วมกันโหวตได้บนแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ โหวตฟรีได้วันละครั้ง หรือจะโหวตแบบมีค่าใช้จ่ายครั้งละ 6 บาท โหวตได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 มกราคม ปี 2569 และจะสิ้นสุดในเวลา 23:59 นาทีรักใครเชียร์ใครอยู่โหวตเข้ามาเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ มาต่อกันที่แคมเปญที่ 2 ของไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025 ไทยรัฐอวอร์ด 2025 และสำหรับในตอนนี้ที่เรียกได้ว่าหลายท่านก็ต่างทุ่มเทคะแนนโหวตเข้ามากันเยอะมากๆสำหรับในสาขาบันเทิงที่ขับเคี่ยวและเข้มข้น สูสีมากเลยทีเดียวนะครับ และอันดับก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเสี้ยววินาที ด้อมของแต่ละบ้านก็ต่างอยากให้ศิลปินที่ตนเองรักคว้ารางวัลพิเศษของไทยรัฐมาครองนะครับ และสำหรับวันนี้ผลคะแนนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับ 7 ในสาขา T-Pop แห่งปี TR68 PP กริดด้วยผลคะแนนล่าสุด 56,699 คะแนนโหวต 37.81% อันดับ 6 ในสาขาคนดังที่สุดแห่งปี TR52 ฟรีน สโรชา ด้วยผลคะแนนล่าสุด 299,074 คะแนนโหวต 66.92% อันดับ 5 ในสาขานักแสดงแห่งปี TR32 อิงฟ้าวราหะ ด้วยผลคะแนนล่าสุด 332,892 คะแนนโหวต 47.2% อันดับ 4 ในสาขาคู่จิ้นชาย ชายแห่งปี TR35 C นุนิว ด้วยผลคะแนนล่าสุด 400,131 คะแนนโหวต 52.69% และต่อมานะครับ เข้ามาสู่อันดับท็อป 3 ที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษณเวลานี้นะครับ อันดับ 3 ในสาขาคู่จิ้นหญิง หญิงแห่งปี TR42 ฟรีนเบกกี้ ด้วยผลคะแนนล่าสุด 864,167 คะแนนโหวต 78.04% อันดับ 2 ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี TR80 ต้นข้าวสุปรียา ด้วยผลคะแนนล่าสุด 902,709 คะแนนโหวต 86.53% และอันดับหนึ่งที่มีคะแนนนำโด่งในวันนี้ก็คือ ในสาขา Rising Star แห่งปี TR62 ฝ้ายพีรญา ด้วยผลคะแนนล่าสุด 1,173,597 คะแนนโหวต 51.7% และนี่ก็คือการรายงานอันดับผลคะแนนในเวลา 11:30 น.ของวันที่ 11 ธันวาคม และผลคะแนนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ และสำหรับในวันนี้ ผลคะแนนมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งในตอนนี้เหลือเวลาเพียง 20 วันของการโหวตคะแนน เพื่อตัดสินว่าศิลปินคนไหนจะก้าวไปสู่จอระดับโลก ที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ยิ่งโหวตมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก ว่าศิลปินที่ตนเองรักจะคว้ารางวัลพิเศษของไทยรัฐ และเป็นที่น่าจับตามองสำหรับ 3 อันดับในวันนี้ อันดับ 1 ในสาขา Rising Star แห่งปี TR62 ฝ้ายพีรญา ด้วยมีผลคะแนนสูงมากถึง 1,173,597 คะแนนโหวต คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 51.7% เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ ในอันดับที่ 2 ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี TR80 ต้นข้าวสุปรียา ก็ถือว่าเป็นศิลปินดาวรุ่งของวงการเพลงลูกทุ่งคนล่าสุดที่น่าจับตามองณเวลานี้นะครับ ที่มีฐาน FC แฟนคลับให้การสนับสนุนเยอะมากๆ และโอกาสที่จะได้คว้ารางวัลพิเศษก็มีด้วยเช่นกัน ด้วยผลคะแนนล่าสุดในวันนี้ทะลุ 902,709 คะแนนโหวตและคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 86.53% สำหรับในวันนี้นะครับ และอันดับที่ 3 ในสาขาคู่จิ้นหญิง หญิงแห่งปี TR42 ฟรีนเบกกี้ และยังคงครองอันดับของตนเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยผลคะแนนที่เป็นที่น่าพอใจสำหรับในวันนี้ ล่าสุดนะครับ 864,167 คะแนนโหวตและคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 78.04%และนี่ก็คือ 3 อันดับที่น่าจับตามองสำหรับในวันนี้ และสามารถร่วมกันโหวตเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ใน 3 ช่องทาง สามารถโหวตฟรีได้วันละครั้ง และนี่ก็คือการอัปเดตผลคะแนนล่าสุด ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และสุดท้ายนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้อง ตามแนวชายแดน และทหารกล้าทุกนาย ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยกันทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ